อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี
ท่านครับบางครั้งผมก็คิดว่าผมเป็นคนที่โชคดีครับผมเกิดมา มีชีวิตที่สมบูรณ์พูนพร้อมครับ ได้ เติบโตในครอบครัวที่ยอดเยี่ยมนะคุณแม่ผมท่านจบแพทย์ศิริราชคุณพ่อผม จบธรรมศาสตร์ครับ น้องสาวผมจบที่ออกซฟอร์ด พี่สาวผมจบบอสตันนะครับผมเรียนที่ King College ที่อเบอร์ดีน ผมโชคดีมากครับ ในช่วงวิกฤตโควิด ผมกลับเล่นกาย มาเลี้ยงกล้วยไม้ครับ เหมือน <laughs> สมาอี้ปลูก สวน สวนผักอะฮะ กล้วยไม้ผมงามมากครับงามมากเพราะเราใจใส่ครับ สิบปีที่แล้วเราได้ทำการออกแบบช่วย เรื่องบ้านน้ำท่วมนะครับแล้วเราใช้เพลงของ พี่จรัญ มโนเพ็ชรรางวัลคนช่างฝันครับ สิบปี คิดไม่ถึงครับผมกำลังจะเป็น กลไกเล็กๆในสังคมพลังเล็กๆครับ เหมือนลมใต้ปีกครับช่วยผู้คนให้หลบจากภัยโควิดนะครับ ผมมีความสุขมากครับ มีหลายห้องที่อพยพมาอยู่กับเราแล้วนะครับอย่าสู้ครับโควิดเนี่ยเราไม่สามารถสู้เขาได้นะครับอย่าอย่าไปสู้ครับ ผมเคยบอกให้ว่าเราป้องกันโควิดไม่ได้เราป้องกันการระบาดไม่ได้แต่เราอยู่ในที่ที่เขาทำอะไรเราไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรครับพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ สิบปีมาแล้วเนี่ยเราก็หนักหนาสาหัสครับน้ำท่วม กว่าเจ็ดเดือน คน สิบสองจุดแปด ล้านคน สี่ล้านครอบครัวเสียชีวิตก็ แปดเก้าร้อย คนนะครับแต่ยังไม่ถึงจุดนั้นครับ ผมว่าเราผ่านได้นะครับแต่ต้องมีสติครับ กลับไปฟังเพลง Live and Learn นะของ คุณกมลาสโกศล นะครับคุณกมลานี่เป็นที่ผมชื่นชอบมากเลย คุณกมลานี่เป็นลูกสาวนายห้างใหญ่ครับกมลสุโกศล คุณบอยโกสิยพงษ์แต่งเพลงนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมผมศักดิ์ศรีเบิร์กเล่ครับ เมื่อชีวิตเดินถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งเราก็ไม่ทันตระเตรียมหัวใจเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ไม่เป็นไรครับ ผมเชื่อว่าเราผ่านได้นะครับแต่ขอมีสติครับและเรียนรู้มันยอมรับมันนะครับ ตามให้ทันนะครับค่อยๆแก้ไปนะครับปัญหาแก้ไม่ได้ไม่เป็นไร พักไว้ก่อน ค่อยๆทยอยแก้ไปนะครับเหมือนกับผมของงานบนโต๊ะผมเนี่ยฮะ ที่ผมเตรียมที่จะ แต่งโรงแรมครับผมก็ค่อยมองไปค่อยๆทำไปนะครับ แล้วเขาจะงดงามของเขาเองนะครับ นี่ฮะใครไปเชื่อว่าที่จับประตู <laughs> ประตูศาลเจ้าอายุ เจ็ดสิบ สิบปีจะกลับมาชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ รากไม้เก่าๆนะ ก็ยังงดงามอีก รูปหล่อนี่ผมได้จากนครวัดนะ ชัยวรมัน เข้าชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ให้กำลังใจครับ ถ้าสู้ไม่ได้ก็มาหาผมแล้วกันหลบมาอยู่ที่ชีวาแซงจูรี่ครับ ระบบนิเวศของเราที่นี่ก็น่าจะสมบูรณ์พูนพร้อมนะครับ
ที่นี่ มีความปลอดภัยนะคะเพราะว่ามี แพทย์มีพยาบาลคอยดูแล แล้วก็มี ศูนย์ชีวเวชนะคะให้ให้บริการด้านสุขภาพอยู่นะคะยกตัวอย่างเช่นมี ห้องอบสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีสระว่ายน้ำเพราะที่นี่อยู่ท่ามกลางแหล่งแหล่งธรรมชาตินะคะแล้ว เป็นโอโซนอันดับเจ็ดของโลกแล้วก็ห่างไกลจากโควิดได้แน่นอนนะคะคือถ้าอยู่กับบ้านได้ก็ให้อยู่นะคะก็คือหลีกเลี่ยงในในที่ที่แออัดเป็นแหล่งชุมชนแล้วก็ให้ใส่แมสล้างมือบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนมาอยู่ที่ ชีวาแซงชัวรี่นะคะเพราะว่าที่นี่ห่างไกลจากโควิดบรรยากาศ ดีแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายสถานที่รื่นรม น่าอยู่
ถ้าท่านออกกำลังกายตอนเช้าตื่นมาก็เดินรอบๆสถานที่บริเวณแล้วก็ในพื้นที่ส่วนกลางท่านก็จะได้บรรยากาศของต้นไม้นะฮะโดยเฉพาะต้นสาระใหญ่ๆ อากาศมาดีอนามัยเราก็ออกกำลังแทนที่จะสามชั่วโมงก็เหลือสิบนาทีท่านก็จะได้สูดอากาศเต็มปอดนะ ก็จะได้ครบนะห้าอสถานที่ดีๆอย่างนี้มีไม่มากและใกล้จะหมดแล้วนะ
ท่านครับ บนสตูดิโอของผมนะฮะ ก็เหมือนกับ โกดังเก็บ prop นะฮะพวกนี้ถูกนำไปใช้ ที่ชีวาเลเจนด์ ที่โรงแรมชีวาคันทรีคลับเป็น boutique hotel ครับ ในการตกแต่งต่างๆครับถึงเวลาจริงเราจะรู้ยังไงเขาใช้ที่ไหนครับ แต่ต้องเตรียมให้พร้อมก่อนนะครับ ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาที่นี่ครับ ผมเห็นระบบนิเวศทั้งหกเดินหน้า อย่างมีนัยสำคัญครับ เขาไม่เคยสนใจว่าจะมีโควิด สิบเก้า หรือไม่เขาก็เดินหน้าเข้าไปเหมือนต้นไม้ครับไม่เคยสนใจครับก็เดินหน้าของเราไปเพราะเราอยู่ที่ที่ปลอดภัยครับไม่ว่าจะเป็น คอนโดมิเนียมนะครับชีวาแซงจูรี่หรือ ชีวาคันทรีคลับเป็นโรงแรมนะเขาก็เดินหน้าเข้าไป ชีวาออร์แกนิก้า สวนผักออร์แกนิกห้าเก้าไร่นะพี่ไก่ยังอารมณ์ดีเหมือนเดิมพี่ม้าอารมณ์ดีเหมือนเดิม <laughs> พี่แกะอารมณ์ดีเหมือนเดิมฮะพืชผักก็สวนครัวก็ สวยงามครับกล้วยอ้อยเต็มหมดนะครับ ชีวาปัญญาวีรีสอร์ทคอตเทจเทเลสก็ เดินหน้าต่อไปนะครับ ชีวเวสสวน นันทอุทยานที่สราญรมย์ก็ยังสวยงามนะครับน้ำพุยังสวยงามสระน้ำยังงดงามลมพัดเอื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ศูนย์แพทย์ทั้งแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบันก็ยังเหมือนเดิมนะครับชีวาเลเจนด์ ก็ก้าวหน้าครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับ ยิ่งมีโควิด สิบเก้า เราไปไหนไม่ได้ครับ เราทำงานนะครับ อาจารย์ศิลป์พีระศรีที่ผมให้ความเคารพเพราะท่านเป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากรท่านบอกว่า ถ้านายรักเรานายทำงานทำงานครับอย่าไปหยุดครับมหาชนก ไม่ไม่หยุดไหว้ครับในหลวงท่านสอนว่าให้ไหว้แล้วก็ไหว้ครับมีแรงไหว้ก็ไหว้แต่อย่าเบียดเบียนนะครับ ผมเห็นความคืบหน้าของทุกระบบ อย่างมีนัยสำคัญและเต็มด้วยความสุขครับ ผมว่าโควิด สิบเก้า ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นครับ ผมมองโควิด สิบเก้า คือ co แล้วก็ with co คือร่วมมือกัน ด้วยกันครับจับมือด้วยกันครับโควิดโควิด เราจะก้าวข้ามกันไปนะครับ หลังจากโควิดแล้วเราจะมี sanctuary มีที่หลบภัยที่ยอดเยี่ยมครับ ที่ใครทำอะไรแล้วไม่ได้ครับ ที่นี่คือ Blue Zone ทั่วของโลกที่คนเฉลี่ยเกินร้อยปีเพราะฉะนั้นเนี่ย อุปสรรคแค่นี้เนี่ย เอาเราไม่อยู่ครับ แค่สิวสิวผิวผิวคันคันนั่นเองครับผมเองอายุจะหกสิบแล้วครับห้าสิบเก้าแล้ว ผมคือคนอยู่กลุ่มเสี่ยงครับ เป็น เอ็น ซี ดี ห้าโรคครบครับเป็นความดันเบาหวานหัวใจ มันจุกตับนะครับ Fast Track Stroke นะครับ ผมเสี่ยงมากครับ ถ้าผมไปอยู่ในที่ที่มีโควิด สิบเก้า นะครับ ผมเลือกที่อยู่ที่ไม่เสี่ยง สุภาษิตจีนบอกว่าไงครับ กระโดดไกล ต้องถอยหลังก้าวหนึ่ง จะโดดให้สูง ต้องย่อเข่า นะครับ ผมถอยที่นี่ผมย่อเข่าที่นี่นะครับ เมื่อถึงเวลาเราจะกระโดดไกลมากและสูงมากเมื่อโควิดผ่านไป โครงการชีวาแซงจูรี่เนี่ยจะหล่อมากเลยครับเพราะเราเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ท่านสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะครับในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก คนรักบ้านครับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ผมเชื่อว่ารอดแน่สู้ๆครับ โควิด ไม่ใช่โควิดนะครับ โควิดจับมือไปด้วยกันครับ